PMN-2 มันคือทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ผลิตโดยสหภาพโซเวียตในช่วงกลางทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มาจนถึงรัสเซียในปัจจุบัน มันถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความเสียหายให้กับกำลังพลของฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะ จุดเด่นของมันคือ มีขนาดเล็ก มีน้ำหนักเบา และสามารถซ่อนพรางได้ง่ายในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย โดยที่ตัวระเบิดจะทำงานทันทีเมื่อมีแรงกดทับบนฝาครอบด้านบน โดยเจ้า PMN-2 ตัวมันจะมีน้ำหนักรวมอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ กรัม และมีน้ำหนักวัตถุระเบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัม ตัวทุ่นระเบิดประกอบด้วยฝาครอบแบบพลาสติกที่แทบไม่สะท้อนสัญญาณโลหะ ทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยเครื่องตรวจจับโลหะทั่วไป โดยข้างในจะบรรจุวัตถุระเบิดและกลไกจุดชนวนที่ไวต่อแรงกด โดยมันได้ถูกใช้งานในหลายๆประเทศ รวมถึงประเทศกัมพูชา